คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แอดก็จะมาตามต่อนะคะ ความฝันของปู่ทองคำนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดก็จะโทรหาปู่นะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ นมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
ค่ะ วันนี้ก็จะมาตามความฝันของปู่ต่อเนาะปู่เนาะ
วัด วัดบ้าน
ค่ะ
วัดบ้านน้องแคน
ค่ะ วัดบ้านหนองแคนค่ะ
ตำบลโสดังขาว
ตำบล ตำบลโส
โศกนางขาว
โศกนางขาว โศก
อำเภอพลวิสัย
นางขาว โศกนางขาว อำเภอ โพนพิสัย
พลวิสัย
อ๋อ โพนพิสัย
จังหวัดหนองคาย
จังหวัดหนองคายเนาะปู่เนาะ อ๋อ เพราะว่าปู่ก็ย้ายไปอยู่ที่นู่นแล้วบ่ปู่
ย้ายไม่อยู่
อ๋อ ค่ะ หนองคาย
ขาวนะ
ค่ะ ปู่วัดบ้านหนองแคน ตำบล ตำบลโศกนางขาว อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ถูกต้องไหมคะปู่
ถูกต้อง
ค่ะ คือที่วัด
ใครจะร่วมบุญ
อ๋อ ตอนนี้วัดของปู่ก็มี มีงานบุญใช่ไหมคะปู่
งานอันผ้าป่าเชียงใหม่จะมาทอดพระโบสถ์
อ๋อ ผ้าป่ามาจากเชียงใหม่
มาห้าคัน
อ๋อ มาห้าคันรถรถบัสใช่ไหมคะปู่
รถทัวร์รถทัวร์เขาจะมาทำบุญให้หลวงปู่
อ๋อรถทัวร์รถบัส อ๋อ ค่ะ ก็ให้ปู่บอกบุญมายัง เอฟ ซี ได้เลยค่ะ เผื่อว่า เอฟ ซี อยากจะร่วมทำบุญกับปู่ค่ะ
เอ่อจะทำจะทำโบสถ์เสาโบสถ์ มันวงไม่เสร็จไม่ไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะ
โยมช่วย
วันที่เท่าไหร่นะคะปู่
ฮะ
วันที่เท่าไหร่นะคะ
วันที่ยี่สิบหกที่จะถึงนี้ ยี่สิบหกจะถึงนี้
วันที่ ยี่สิบหก มกราคมเนาะ สองห้าหกห้าค่ะ
ใคร ญาติโยม อยากร่วมทำบุญก็ มาได้เลย
ค่ะ ก็เชิญชวน เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ผู้ที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญ ทำบุญกับปู่สามารถโทรหาปู่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราก็จะมีผ้าป่าเนาะ
คิดแล้ว
อ๋อ ค่ะผ้าป่าจะเข้าวัดเนาะปู่เนาะ ก็อยากจะ
เออผ้าป่าเข้าวัด
ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวน
ที่จังหวัด
เอฟ ซี เนาะ เผื่อว่า เอฟ ซี อยากจะร่วมบุญก็สามารถโทรหาปู่ได้เนาะปู่เนาะ ก็อยากจะให้ปู่บอกบุญมายัง เอฟ ซี ได้เลยค่ะปู่
วันที่ยี่สิบหกญาติโยมที่ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย
ค่ะ
วัดบ้านน้องแคนตำบล โศกนางขาวอำเภอวงวิสัยจังหวัดอุดรจังหวัดหนองคาย
ค่ะ
อยากจะร่วมบุญ
อ๋อ
หลวงปู่ทองคำ
ค่ะปู่
อ้าวตัวเลข
ค่ะ ตัวเลขเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเบอร์โทรก่อนค่ะปู่ เบอร์ เบอร์โทร
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งเจ็ดสามเก้า
หนึ่งเจ็ดสามเก้าเนาะ ค่ะก็สำหรับ เอฟ ซี ที่อยากจะ ร่วมทำบุญกับปู่ทองคำก็สามารถโทรหาปู่ได้เนาะ ศูนย์หกห้า หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดสามเก้า นะคะ หรือว่า เอฟ ซี อยากจะสะดวกไปที่วัดของปู่ก็สามารถไปที่วัดบ้านหนองแคน ตำบล โศกนางขาว อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ใช่ไหมคะปู่
อ่าใช่
ค่ะ ตอนนี้ที่วัดก็กำลังมีงานผ้าป่าเนาะปู่เนาะ
ผ้าป่าสามัคคี
ค่ะผ้าป่าสามัคคีค่ะ ก็อยากจะเชิญชวน เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่มีจิตศรัทธานะคะ ไปร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีด้วยกันก็เชิญได้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่สะดวกก็ไปได้ตามที่อยู่นี้นะคะเนาะปู่เนาะ หรือว่า
อ่า
เอฟ ซี ไม่สะดวกก็สามารถโทรหาปู่ได้นะคะเผื่อว่า เอฟ ซี อยากจะโอนเงินทำบุญผ้าป่ากับปู่ทองคำก็สามารถโทรหาปู่ได้ค่ะ
จะให้โชคลาภนะ
ค่ะ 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 พร้อมแล้วค่ะ ปู่ฝันดีไหมคะปู่
วันนี้แล้ว
ฝันว่ายังไงบ้างคะปู่
เจ็ด หนึ่ง เดี๋ยวเราบอกตัวเลขก่อนมันจะลืม
ค่ะค่ะ
เจ็ด หนึ่งหก
เจ็ดหนึ่งหก
อันนี้ตัวกันนะ เจ็ดสามหนึ่ง
ตัวการเจ็ดสามหนึ่ง
อ่า
อ๋อ
สอง อ๋อสามตัวห้าล้านเปอร์เซ็นต์ เจ็ด
อ๋อ
หนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหก
อ๋อ มั่นใจสามตัวเจ็ดหนึ่งหกใช่ไหมคะปู่
มั่นใจสามตัวเจ็ดหนึ่งหก
ตัวเน้นเนาะปู่เนาะ
ตอนนี้
เน้นเจ็ดหนึ่งหกคือตัวกันเจ็ดสามหนึ่งแบบนี้ใช่ไหมคะปู่
ว่าตัวกันเจ็ดสามหนึ่ง
ค่ะ นี่ตัวกันเนาะ ค่ะปู่
เลข เลขสองตัว
สองตัวค่ะ
สามศูนย์ไม่ต้องกลับล่าง
อ๋อสามศูนย์ไม่ต้องกลับ สามศูนย์
เจ็ดหนึ่ง
อันนี้ล่างเนาะสามศูนย์ล่างใช่ไหมคะ
สามศูนย์ไม่ต้องหลักไม่ต้องกลับนะหกหนึ่งไม่ต้องกลับ
หกหนึ่งไม่ต้องกลับอ๋อ
ล่าง
เน้นล่างบอก
เจ็ดหนึ่งไม่ต้องกลับ
อ๋อเจ็ดหนึ่งด้วยค่ะไม่ต้องกลับซื้อตรงๆเลยเนาะปู่เนาะ
นี่ตรงๆเลยซึ่งง่ายดีกว่า
ค่ะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งด้วยบอกปู่
ครับ แปดสาม
แปดหนึ่ง
ห้าสองนะเน้นแปดหนึ่งห้าสอง
แปดสามเดี๋ยวก่อนค่ะปู่จดไม่ทันแปดหนึ่งแปดสามแล้วก็ห้าสองใช่ไหมคะ
ห้าสองหกสองนี่ตัวเน้นที่สุดเลย
ห้าสอง
เน้น
หกสองโอ้เพราะว่าแอปเขียนก็เต็มหน้าเลยไม่มีที่จะเขียนเลยปู่ เน้นตัวไหนบ้างคะปู่
แปดหนึ่ง
เน้นแปดหนึ่งวงกลมเลยแปดสาม
แปดสาม หกสอง
หกสองด้วยบอกปู่ไม่ใช่ห้าสองบอกเมื่อกี้
เออห้าสองหกสอง
หกห้าเมื่อกี้นะปู่
ฮะ
เมื่อกี้เอฟเขียนว่าเมื่อกี้เขียนว่าแปดหนึ่งแปดสามห้าสองหกห้าค่ะปู่
เอาหกสอง
หกสองด้วยบอกอ๋อค่ะค่ะ หก
หกหกหกห้าไม่เจ้าหกห้าไม่เจ้า
โอ้ตรงนี้หก หกสองเนาะปู่เนาะเดี๋ยวแอดจะแก้ตรงนี้ก่อนค่ะ ค่ะหกสองเนาะปู่เนาะ
เออหกสอง
ค่ะ
ห้าสองแปดสามเท่านั้น
ค่ะคือตัวเน้นใช่ไหมคะ
ตัวเน้น
อ๋อ
แปดหนึ่ง
อะ อ๋อค่ะปู่ แล้วสามศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งคือ เลขล่างใช่ไหมคะปู่
ก็เรียกล่าง
อ๋อค่ะค่ะ
ไม่ต้องกลับ
งวดนี้มั่นใจไหมคะปู่
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อ มั่นใจหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs>
สี่ตัวนี้นะเป็นหลักนะ สี่ตัวนี้นะเป็นหลักนะ
อ๋อสี่ตัวนี้มั่นใจใช่ไหมคะ
แปดหนึ่ง เออแปดหนึ่ง
ค่ะ
แปดสาม
ค่ะ
ห้าสองหกสอง
ค่ะปู่
ไง
ไม่ต้องกลับใช่ไหมคะปู่
ไม่ต้องกลับเลยบน
อ๋อ ค่ะอันนี้คือบนเนาะปู่เนาะ
บน
บน สามศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งคือล่างเนาะปู่เนาะ
ล่าง
ค่ะค่ะ
หกสองมีตัวเน้นอยู่ แปดหนึ่ง แปดสามห้าสองหกสอง
ค่ะ ค่ะเจ้าค่ะปู่ แล้วก็สามตัวปู่ก็เน้นให้เจ็ดหนึ่งหกนะคะ แล้วก็ตัวกันจะมีเจ็ดสามหนึ่งนะคะปู่
จ้า
ค่ะ มา
สองร้อยล้าน เจ็ดนะ
อ๋อมา
แปดหนึ่งแปดสามห้าสองหกสอง
ค่ะปู่ ค่ะก็สาธุขอให้ตัวเลขของปู่เข้าปังปังรวยรวยยกช่องนะคะ ปู่จะได้ร่วมทำบุญกันเนาะปู่เนาะ
อ่า
ค่ะ ก็อยากจะให้ปู่อวยพรให้สมาชิกช่องหน่อยค่ะปู่
ขอขอให้ <coughs> กูจะให้พรนะ
เจ้าค่ะ
อภิวาทนาสีนีสนิจังพุทธาปจาอิโนจัตตาโลธัมมังวัฏสันติอายุวโนสุขังพลัง ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง
ค่ะสาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะวันนี้แอดก็ขอบคุณปู่มากๆเจ้าค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะเจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะ ขอบพระคุณมากเจ้าค่ะ นมัสการเจ้าค่ะ